Do you like to dance? I know a school where they teach dances. I could take you there if you'd like.
จักรวาล John Wick นับเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์แอคชั่นที่เติบโตเร็วแล้วก็มั่นคงที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีแกนหลักอยู่ที่ตัวละครนักฆ่าผู้ไม่พูดมากแต่ว่าลงมือเด็ดขาด และโลกใต้ดินที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ ประเพณี และระบบความจงรักภักดีอันสลับซับซ้อน From the World of John Wick: Ballerina หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Ballerina คือหนังภาคแยกภาคแรกที่ตั้งใจจะเปิดตัวนางเอกคนใหม่อย่างอีฟ มาการโร ที่รับบทโดย Ana de Armas พร้อมส่งต่อไม้ต่อจาก John Wick สู่เจเนอเรชันใหม่ แต่ในความพยายามครั้งนี้หนังก็ต้องเผชิญกับโจทย์ยากที่ว่า หนังจะดำเนินเรื่องอย่างไรให้เหมาะกับการเป็นสปินออฟจากจักรวาล John Wick ตัวหนังได้มีการขยายจักรวาลออกไปอีกว่าในโลกของนักฆ่าไม่ได้มีเพียงสภาสูง หรือว่า High Table เท่านั้นที่ปกครองอยู่ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอำนาจไม่แพ้กัน นั่นก็คือลัทธินักฆ่าหรือว่า The Cult และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า The Cult คืออะไรยังไงกันแน่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ The Cult Snapper Guy อยากจะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับหนังเรื่อง Ballerina กันก่อนละกันนะครับ
She can be a protector.
เนื้อเรื่องของภาพยนตร์ Ballerina ซึ่งถือว่าเป็นภาคที่ ห้า ในจักรวาล John Wick จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับ John Wick Chapter สาม Parabellum โดยติดตามตัวละคร อีฟ มาการโร ที่รับบทโดยคุณ Ana de Armas นะครับ ขณะที่เธอเข้าร่วมกับกลุ่ม Ruska Roma เพื่อฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นนักฆ่าคนใหม่ เธอได้เจอเข้ากับนักฆ่าที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับกลุ่มที่ฆ่าพ่อของเธอเมื่อ สิบสอง ปีก่อน และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นภารกิจตามหาตัวการและล้างแค้นให้กับพ่อของเธอ ในช่วงเวลานับตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคหลักเรื่องล่าสุดจบไป แฟรนไชส์นี้ก็ได้เปิดตัวภาคแยกเป็นครั้งแรกกับ The Continental ทางช่อง Peacock ซึ่งในไทยเราจะได้ดูผ่านทางเอ่อ Amazon Prime ในฐานะแฟนหนังชุดต้นฉบับทั้ง สี่ ภาคผมยอมรับว่า Ballerina เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่านางเอกคนใหม่ของเรื่องจะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจาก John Wick และเราก็ได้เคยรู้จักเธอผ่านหนังเรื่อง Knock Knock มาก่อนแล้ว อีกทั้งยังเคยเล่นเป็นสายลับปาโลมาในเจมส์บอนด์ No Time to Die อีกด้วย แต่พอได้ดูผมก็ว่ามันก็น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะว่านางเอกของเราอย่างอีฟจะไม่ใช่ยอดมนุษย์ headshot อย่างที่จอห์นเป็น เธอเป็นแค่นักฆ่ามือใหม่ที่เพิ่งจะทำงานได้ไม่กี่เดือนเอง แต่ต้องมาต่อสู้กับกองกำลังหมู่บ้านนักฆ่า เธอจะทำได้อย่างไรติดตามได้ใน From the World of John Wick: Ballerina
She can be a protector.
ในตอนแรกผมเข้าใจว่า Ballerina จะดำเนินเรื่องราวอยู่ระหว่าง John Wick Chapter สาม แล้วก็ Chapter สี่ อย่างที่หลายๆท่านว่าไว้ แต่ว่าพอกลับไปคิดๆดูก็รู้สึกสงสัยในไทม์ไลน์นิดหน่อยว่าเนื้อเรื่องนี้ควรจะอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าอยู่ระหว่างภาค สาม กับภาค สี่ จริง จอห์นที่ตกตึกแบบนั้นมันฟื้นฟูร่างกายยังไงให้มาทำภารกิจในเรื่องนี้ได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเนื้อเรื่อง John Wick ทั้ง สี่ ภาคกินระยะเวลาแค่ หก เดือนเท่านั้น แถมโคตรปรี๊ดขนาดนั้นยังเดินลงรถไฟสบายใจเฉิบได้อีก
ขอถามหน่อยจอห์น รู้สึกยังไงบ้าง ปรี๊ดไหมจอห์น ฮะ โคตรปรี๊ดเลย
แต่พอได้เห็นจากตัวอย่างที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมาก็อ๋อทันที เพราะว่าในช่วงรายละเอียดใต้คลิปได้มีการยืนยันว่าเนื้อเรื่องนี้จะดำเนินไปพร้อมๆกับ John Wick Chapter สาม ช่วงที่ผมชอบที่สุดในเรื่องก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่า อีฟไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนจอห์น เธอยังเป็นแค่สายลับมือใหม่ และในฉากฝึกซ้อมที่เราจะได้เห็นว่าอีฟเป็นคนตัวเล็ก แถมไม่ได้เก่งอะไรสักอย่างทั้งๆที่อยู่ในรุสกาโรมามาตั้ง สิบสอง ปี แต่คำสอนของโนงิที่ว่าทุกคนจะตัวเล็กกว่าเสมอ จะอ่อนแอกว่าเสมอ แต่อย่าให้คู่ต่อสู้มากำหนดการต่อสู้ให้กับเราได้ ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก ที่เราจะได้เห็นว่าอีฟจะปรับตัวเข้ากับแต่ละสภาพแวดล้อมยังไง ความฉลาดในการต่อสู้ของเธอคือจุดเด่น ซึ่งทำให้เกิดการต่อสู้ที่ทั้งสร้างสรรค์แล้วก็น่าสนใจ
You will always be weaker. You will always be smaller. You want to win? Improvise. Adapt. Cheat.
เพราะมันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับตอนดูหนังชุดหลัก John Wick แม้บางครั้งจะขาดความประณีตเทียบเท่าก็ตาม ฉากหมุนปืนไฟนี่ผมแอบหลุดขำนิดนึง เพราะว่ามันทำให้ผมนึกถึงฉากลีออนดวลกับ อาเรียสใน Resident Evil Vendetta อยู่เหมือนกัน แต่เอาตรงๆ นอกจากประเด็นตรงที่อีฟเป็นนักฆ่าที่ไม่ได้เก่งอะไรมากแล้ว ผมก็รู้สึกเฉยๆกับหนังเรื่องนี้ เอนไปทางแง่ลบซะมากกว่า คือถามว่ามันสนุกไหม มันสนุกนะ ดูคนยิงกันตุ้มตามตุ้มตาม และยิ่งมีฉากหลังเป็นจักรวาล John Wick อีก มันทำให้เรื่องนี้มีเสน่ห์ในแบบที่ John Wick เคยเป็น แต่ว่าหลายๆจุดในหนังมันทำให้ผมหลุดความอิน อย่างเช่นตั้งแต่ฉากต้นเรื่องในหนังที่พ่อของอีฟสู้กับคนจากลัทธิ เราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นฉากสตันท์มันไม่ได้สู้จริงๆ ฉากดึงปากแล้วได้ยินเสียงกระดูกหักเนี่ย ฉากที่ตัวละครทำตัวเซเซเหมือนรอโดนซ้ำอย่างงี้ หรือว่าตอนโดนปาหมวกใส่ เราจะเห็นได้เลยว่านักแสดงทำท่าเตรียมจะเซถอยหลังแล้ว ซึ่งเราเห็นฉากแบบเนี้ยได้ทั้งเรื่อง มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เขา เขาเปลี่ยนคนคุมสตันท์หรือไง หรือว่า ทำไมใน John Wick มันยังดูน่าเชื่อถือกว่านี้อีกอะ อีกประเด็นหนึ่งคือผมรู้สึกว่าผู้กำกับกลัวว่าหนังมันจะขายตัวเองไม่ได้เลยต้องใช้ตัวละคร John Wick มาช่วย หรือว่าพูดง่ายๆก็คือผมไม่คิดว่าจอห์นจะมีความจำเป็นอะไรในหนังเรื่องนี้ การที่ใส่ตัวละคร John Wick เข้ามาในเรื่องมันเหมือนเป็นดาบสองคมที่ผมหาเหตุผลให้มันไม่ได้เลยว่าทำไมจอห์นต้องมาโผล่ คือในช่วงนั้น John Wick ถูกขับออกจากรุสกาโรมาแล้ว ซึ่งมันจะมีซีนที่เราจะได้เห็นการฉีกตั๋วทอง แล้วทำไมนายแม่ถึงสามารถส่งเขาไปทำภารกิจได้อีก แถมนายแม่ก็โดนลงโทษจาก High Table ด้วยการโดนแทงทะลุฝ่ามือเพียงเพราะช่วยจอห์นหนีจากนิวยอร์ก แล้วทำไมเธอถึงกล้าใช้งานเขาอีกครั้ง หรือจะบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นั้น ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงสภาสูงน่าจะต้องรู้เรื่องแล้วก็จัดการเรื่องทางฝั่งลัทธิมากกว่าตามตัวจอห์นไหมอะ แถมการเปิดตำแหน่งของตัวจอห์นเองก็เสี่ยงมากนะที่จะโดนพวก High Table ตามมาเก็บงาน หรือจะบอกว่าทางฝั่ง High Table ไม่อยากจะยื่นเท้าเข้ามาเหยียบถิ่นของพวกลัทธิ ผมเลยมองไม่เห็นว่าทำไมจอห์นจะต้องรับงานนี้นอกจากเอามาเรียกคนดู แล้วก็ให้ทหารคนหนึ่งบอกว่านั่นมันเป็น John Wick นะเว้ย แล้วยังไงล่ะ มันก็แค่คนคนเดียว แล้วก็ปังปัง twice kill เลยทำให้คิดว่าถ้าตัวเอกเป็นตัวละครใหม่ก็ไม่ควรจะมีใครโดดเด่นมากกว่านะ มาเป็นแค่ cameo นิดหน่อยอย่างในฉากฉีกตั๋วทองก็พอ แล้วถ้าถามว่าถ้าไม่มี John Wick เข้ามาเกี่ยวข้องหนังจะ work กว่านี้ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ลองคิดดูนะครับว่าแทนที่จะส่งบักจอนมา ให้ director ส่งโนงิที่เป็นอาจารย์ของอีฟในรุสกาโรมามาแทน ซึ่งจะมี dynamic ที่คล้ายๆกันแต่ว่าหนักทางอารมณ์กว่ามาก และจะทำให้อีฟต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากมากกว่า แทนที่จะเป็นจอห์นแบบในเวอร์ชันปัจจุบัน เพราะว่าตามบทในตอนนี้อีฟไม่มีทางฆ่าจอห์นได้เลย แม้ว่าเธอจะอยากทำก็ตาม มันเหมือนกับว่า ballerina ต้องการจะย้ำกับคนดูว่าเนี่ยยังเป็นหนังของ John Wick อยู่นะ ยังเป็นจักรวาลของ John Wick อยู่ ซึ่งสำหรับผมแล้วมันมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ ถ้าภาคต่อของอีฟยังมีอยู่ในอนาคตก็หวังว่าผู้สร้างจะกล้าปล่อยมือจากจอห์นอย่างเต็มตัว ให้พี่แกได้พักบ้าง และเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองให้มากขึ้น เพราะในโลกของนักฆ่าการเดินออกจากอดีตบางทีก็เป็นเรื่องที่กล้าหาญที่สุดแล้ว เอาละเรามาจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเราจะไปดูกันต่อว่า พวกลัทธิที่อยู่ในเรื่องนี้มีความเป็นมายังไงกันแน่ ลัทธินี้ถูกกล่าวถึงตั้งแต่ต้นเรื่อง ballerina โดยเล่าย้อนไปเมื่ออีฟยังเป็นเด็ก เธอใช้ชีวิตอย่างสงบกับพ่อของเธอ ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกของลัทธิที่หลบหนีออกมา แต่ว่าความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อมือสังหารของลัทธิบุกเข้ามา แม้ว่าเธอกับพ่อจะต่อสู้กลับได้ แต่ว่าพ่อของเธอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นที่กินระยะเวลานานถึง สิบสอง ปี ต่อมาอีฟได้ค้นพบว่าความเกี่ยวพันของเธอกับลัทธินั้นลึกซึ้งกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่พ่อของเธอเท่านั้นที่เป็นสมาชิก แต่แม่และพี่สาวอย่างลีน่าก็เคยเป็นสมาชิกเช่นเดียวกัน ลัทธินี้นำโดยผู้นำที่เย็นชาและก็ชาญฉลาดนามว่า The Chancellor โดยในภาษาไทยมีการแปลว่าสมุหนายก ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองหิมะ The Hallstatt ในประเทศออสเตรีย เมืองนี้เป็นเมืองที่มีอยู่จริงนะครับ และจากรูปที่ไปหาหาดูนี่ผมว่ามันสวยมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวดูสักครั้งเหมือนกัน จุดเด่นของลัทธินี้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนหรือว่าเครือข่ายแต่อย่างใด แต่อยู่ที่ต้นกำเนิดและมรดกทางอำนาจของมัน โดยมีข่าวลือว่าลัทธินี้มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี พอๆหรือว่าอาจจะเก่าแก่กว่า High Table ด้วยซ้ำ และในขณะที่ High Table ยึดถือกฎระเบียบและลำดับชั้นอันเข้มงวด ลัทธินี้กลับดำเนินการอย่างลับๆ ไม่ขึ้นตรงกับใคร และยึดมั่นเพียงอุดมการณ์ของตนเองเท่านั้น แม้จะไม่ขึ้นตรงกับ High Table แต่ว่าตัวสมาชิกของลัทธิก็สามารถพักในโรงแรม Continental ได้ วินสตันเผยว่า High Table อนุญาตให้พวกเขาเข้ามาพักได้เพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวของพวกลัทธิ เพราะว่ากลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะก่อความวุ่นวายได้ตลอดเวลา ให้พวกมันอยู่ข้างในแล้วเยี่ยวออกข้างนอก ดีกว่าให้พวกมันอยู่ข้างนอกแล้วเยี่ยวเข้าข้างใน วินสตัน การล้างแค้นของอีฟนำพาเธอมาสู่การเผชิญหน้ากับสมาชิกระดับสูงของลัทธิณเมืองฮอลสตาร์ด เธอค้นพบว่าลีน่าพี่สาวของเธอยังมีชีวิตอยู่ และยังจงรักภักดีต่อองค์กรอย่างเหนียวแน่น การพบกันของพวกเธอจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเมื่อชานสเลอร์สั่งลูกน้องโจมตีจนลีน่าเสียชีวิต แต่ด้วยความช่วยเหลือของ John Wick อีฟจึงเปิดฉากถล่มกลุ่มลัทธิและจัดการสังหารชานสเลอร์ได้สำเร็จ แต่การตายของเขาก็ไม่ได้หมายถึงการล่มสลายของลัทธิ เนื่องจากองค์กรนี้ดำเนินไปโดยไม่มีผู้นำคนเดียว และฝังรากลึกในเครือข่ายลับที่ไม่มีใครรู้ และในฉากหนึ่ง วินสตันเตือนอีฟว่า เธออาจจะตัดหัวงูได้ แต่ลำตัวยังมีชีวิตอยู่ และพวกมันจะตามล่าเธอต่อไป โดยในตอนจบของหนัง ลัทธิก็ได้ตั้งค่าหัวของอีฟไว้ถึง ห้า ล้านดอลลาร์ แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันยังไม่จบ แล้วลัทธิจะมีบทบาทอย่างไรต่อไป การตายของชานสเลอร์สร้างสุญญากาศทางอำนาจขึ้น และยังไม่มีการเปิดเผยว่าใครจะเป็นผู้นำคนต่อไป ซึ่งเปิดช่องให้ภาคต่อของ ballerina หรือแม้แต่ John Wick ภาคใหม่ ขยายเรื่องราวของลัทธินี้ให้ได้มากยิ่งขึ้น แม้ High Table จะเคยเป็นขั้วอำนาจหลักของจักรวาล John Wick แต่ ballerina ได้สถาปนาลัทธิเป็นกลุ่มใหม่ที่มีแนวทางแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้จะไม่มีเครือข่ายทั่วโลกแบบ High Table แต่ว่าต้นกำเนิดอันเก่าแก่เจตจำนงอันแรงกล้าและการนำที่โหดเหี้ยมทำให้ลัทธินี้ก็อันตรายไม่แพ้ High Table เลย การเปิดตัวองค์กรใหม่นี้ถือเป็นการขยายจักรวาล John Wick ให้ยิ่งใหญ่และน่าสนใจขึ้นไปอีก เป็นไปได้สูงว่าลัทธินี้จะกลายเป็นศัตรูหลักของแฟรนไชส์ต่อไป ในเส้นทางข้างหน้าอีฟอาจจะต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มที่อันตรายที่สุดสองกลุ่มในโลกใต้ดินนี้พร้อมๆกัน จริงๆ แล้วทางผู้กำกับเลนส์ไวส์แมนยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักในส่วนของภูมิหลังของลัทธิ ข้อมูลที่ผมหาได้ทั้งหมดตอนนี้แทบไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราจะได้เห็นจากในหนังเลย แต่มีบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากคือทางคุณเลนไวส์แมนได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Collider ซึ่งได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับทางลัทธิอยู่ด้วย โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราเคยเห็นกันแล้วในจักรวาลนี้เกี่ยวกับรอยสักที่ใช้เป็นเครื่องหมาย ผมอยากให้ลัทธินี้พวกเขาใช้การประทับตรามากกว่า มันดูดิบเถื่อนกว่า หนึ่งในฉากที่ผมเสียดายมากที่ไม่ได้ถ่ายก็คือ The Chancellor นั่งอยู่หน้าเตาผิงตอนที่เขาคุยกับ The Director แล้วเขาก็เล่นกับเหล็กแหลมอยู่ จากนั้นเมื่อกล้องกลับมาอีกฝั่ง เราจะเห็นว่าเหล็กนั้นคือไม้ประทับตรา ซึ่งมันเผยให้เห็นความน่ากลัวของการประทับตราเด็กๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเบื้องหลังที่ผมคิดไว้ในหัว ว่าทำไมตัวละครนอร์แมนถึงตัดสินใจตัดขาดจากที่นั่น และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ The Cult ใน From the World of John Wick Ballerina ที่ทาง Snapper Guy นำมาฝากให้ทุกคนได้รู้จักกัน หวังว่าในอนาคตจะมีการขยายภูมิหลังและความโหดร้ายของลัทธินี้ให้สมกับที่ตัวละครในเรื่องได้เกริ่นให้เราได้ฟังทั้งเรื่องนะ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนอยากจะเล่ามาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I'd like to go hunting.
Will this be a large or small game
Large.
hunt?